ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาฉบับเต็มของเจ๊นุ๊กนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 23 สิงหาคม 2566 ค่ะ เจ๊นุ๊กวันนี้เจ๊ชอบ 9 ฟัน 9 นะคะ เม็ดเดียวคืนนี้ 92 ค่ะ ชุดตัวเจาะวันนี้นะคะ 91 90 93 94 96 แล้วก็ 97 ค่ะ คืนนี้เจ๊ให้เด่นที่ 9 ฟันที่ 9 นะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ แล้วก็เม็ดเดียว 92 ค่ะ แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นฉบับเต็มชุด 2 ตัวค่ะ เม็ดเดียวคืนนี้ 92 นะคะ เจ๊ปล่อย 2 ฉบับนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาจะมีแนวทางฉบับนี้นะคะ เป็นใบชมพูแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งฉบับจะเป็นเลขปิงปอง เลขปิงปอง 3 ตัววันนี้ 298 ค่ะ เจ๊จับได้ 298 นะคะ เจ๊ก็กลับหัวมาให้ค่ะ มี 298 และ 268 ส่วนชุดตัดเล่นวันนี้นะคะ มี 29 28 และ 98 ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ